ราชภัฏราชสีมา สานสัญญาและสายสัมพันธ์ ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป
ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพายัพนะคะ เราจะมาทำงานในหัวข้อ การดำรงตนอย่างสันติสุข และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติภาพค่ะ ในรายวิชาวิถีแห่งชีวิตค่ะ ตามมาเลยค่ะ
การดำรงชีวิตภายในสังคมเนี่ยให้เกิดสันติภาพหรือสันติสุขนะก็พูดง่ายๆคือคือทำยังไงอ่ะ ให้ชีวิตมนุษย์ดำรงอยู่ร่วมกันโดยอะไร โดยเกิดความสมัครสมานสามัคคีกันแค่นั้นเองนะ ต้องการแต่งเพื่อมันสละสลวยเกิดคำพูดที่สละสวยสวยงามเหมือนกันนะ นะ อันนี้คือตามหลักของพระพุทธศาสนา ตามหลักของพระพุทธศาสนานี่นะ ก็คือที่พระพุทธศาสนาคือพระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ก็คือหลักปฏิบัติของชาวพุทธ ถ้านำหลักปฏิบัติของชาวพุทธเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวัน ในโลกนี้ก็จะ ในโลกนี้ก็จะไม่มีการทะเลาะวิวาททุกคนก็จะอยู่อย่างสงบสุข นะ คืออะไรคือศีลห้า เห็นไหมแต่ก่อนเกิดการทะเลาะวิวาทกันระหว่างเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะเกิดการทะเลาะกันระหว่างหลายกลุ่มหลายฝ่ายหลายความคิดหลายความคิดเห็นความแตกแยกทางความคิดมันเกิด เพราะอะไรเพราะว่าการขาด ขาดคุณธรรมจริยธรรมของสังคม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการนำเอาหลักปฏิบัติของชาวพุทธเนี่ยมาใช้ก็คือศีลห้า นะนำศีลห้าเข้ามาใช้ มีเข้ามามีบทบาทในการใช้ดำเนินชีวิต นะพวกเราก็รู้แต่ว่าศีลห้ามีอยู่ห้าข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์สองลักทรัพย์สามประพฤติผิดในกามสี่พูดเท็จ ห้าดื่มสุราเมรัยเราก็มีความคิดแค่นี้ เราก็รู้อยู่แค่นี้ว่าข้อหนึ่งนะห้ามฆ่าสัตว์ แต่ไม่ได้หมาย แต่เราไม่รู้ว่าเจาะลึกไปว่าห้ามฆ่าสัตว์ ความหมายที่แท้จริงมันคืออะไร ความหมายที่แท้จริงในยุคในในหลักของพุทธศาสนานะความหมายที่แท้จริงการห้ามฆ่าสัตว์ก็คือการห้ามเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ข่มเหงการเบียดเบียนการประทุษร้ายกันทุกอย่างแม้กระทั่งด้วยคำพูดก็ตาม ใส่ร้ายกันป้ายสีกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่ง ถามว่าในยุคของปัจจุบันที่ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมานะ ต่างฝ่ายก็ต่างที่จะประทุษร้ายกัน นะประทุษร้ายกันเพื่อจะเอาชนะกันเนี่ยผิดศีลข้อที่หนึ่งเลยนะ ถ้าต่างฝ่าย ต่างไม่ผิดศีลข้อที่หนึ่งไม่มีการข่มเหงกันไม่มีการรังแกกันไม่มี สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เกิดความทะเลาะวิวาทในสังคมก็จะไม่เกิด นะอันที่สอง ห้ามลักทรัพย์ ห้ามลักทรัพย์นี่ไม่ใช่ว่าจะขโมยของอย่างเดียวนะห้ามลักทรัพย์นี่หมายถึง หมายถึงเรื่องของการ โกง เรื่องของการโกงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน นะ ถ้าประเทศไทยมีการทุจริตคอร์รัปชัน นะหรือว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เกิดการทะเลาะวิวาทการ อะไรต่างๆมันก็ไม่เกิดนะข้อที่สองเนี่ยนะมุ่งเน้นในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันการขโมยทรัพย์สินเนี่ยนะทุจริตคอร์รัปชันต่างๆภายในสังคมไทยนะ ถ้านักการเมืองผู้บริหารประเทศบริหารประเทศโดยโดยโดยจิตบริสุทธิ์ โดยจิตใจบริสุทธิ์ นะตั้งใจมีอุดมการณ์ในการบริหารประเทศอย่างแท้จริง นะไม่โกงกินไม่เอารัดเอาเปรียบประชาชน ไม่ผิดศีลข้อที่สอง เนี่ยก็จะทำนำพาให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่แบบสงบสุข นะอันนี้ปักอันนี้คือศีลข้อที่สองข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยห้ามประพฤติผิดในกามเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรพวกเรารู้ไหม เรื่องพูดถึงเรื่องของความ ไม่ เขาเรียกว่า อ่าไม่ ไม่ข่มเหงน้ำใจกัน ไม่ข่มเหงน้ำใจกันข้อที่สามนะเรื่องของการไม่ข่มเหงน้ำใจกันเคารพน้ำใจซึ่งกันและกัน เนี่ยอย่างเช่นผู้ที่เป็นสามี ก็ต้องให้เกียรติ ให้ความเคารพน้ำใจกัน ผู้ที่เป็นภรรยาก็ก็เหมือนกัน เช่นเดียวกันถ้าเราไม่มีการข่มเหงน้ำใจซึ่งกันและกันไม่มีการ ดูถูกกันนะก็ไม่สามารถที่จะเป็นการผิดศีลข้อที่สามได้ นะข้อที่ที่สี่เรื่องของวาจา นะเรื่องของวาจาก็คือเรื่องของคำพูดเห็นไหม ในยุคที่ผ่านมาการเข้าสภานี่ นะมีการใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะ เป็นการเป็นการใช้คำพูดที่ผิดๆแม้กระทั่งการออกสื่อข่าวการอะไรต่างๆเป็นคำพูดที่หลอกลวง พวกเราเสพเสพสื่อเสพข่าวอะไรต่างๆเนี่ย เป็นเป็นเป็นสื่อเป็นข่าวที่หลอกลวง แม้กระทั่งพวกตัวนักการเมืองเองเนี่ยที่แสดงภาพให้ประชาชนเห็นนะ ประชาชนเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่หลอกลวงทั้งนั้น นะเท่ากับว่าเท่ากับว่าผิดศีลข้อที่สี่แล้ว นะส่วนข้อที่ห้าเรื่องของ ยาเสพติดซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญภายในสังคมไทยเรานี่นะ สิ่งที่สำคัญภายในสังคมไทยเรานี่ทำให้เกิด ทำให้เกิดเขาเรียกว่า เกิดความเสื่อมเกิดขยะสังคมเกิดความเสื่อมของประเทศชาติอย่างมากนะเรื่องของยาเสพติดนะ นะเพราะฉะนั้น ถ้าเรามาจะพูดว่า ทำยังไง เราจะอยู่ร่วมกันโดยสันติภาพก็คืออยู่ร่วมกันโดย โดยให้เกิดความสุขให้มีความสุขมากที่สุดภายในสังคม ก็คือตามหลักของชาวพุทธแล้วก็คือ พวกเราต้องมีคุณธรรมจริยธรรมมีศีลนะมีศีลธรรม ซึ่งเป็นตัวกำหนดในการใช้ในการดำเนินชีวิตไม่ต้องอะไรมากมายนะไม่ต้อง ไปปฏิบัติอะไรมากมายเพียงแต่รักษาศีลห้าข้อนี้ก็พอ นะ อาตมาว่า น่าจะเป็นน่าจะใช้แค่นี้ก็เพียงพอต่อการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดสันติภาพภายในสังคม